ดูวอลเลย์บอลสด ไทยพบเยอรมนี Workpoint ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลไทยวันนี้ ดูวอลเลย์บอลสด ไทยพบเยอรมนี Workpoint ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลไทยวันนี้ จะบอกว่าเป็นข่าวดีของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็พูดไม่ได้เต็มปาก หลังจากที่ทีมชาติอิตาลี ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า หัวเสาคนเก่งและ มือเซตอันดับหนึ่งของทีมจะไม่ได้ทำการลงแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือก อ่านข่าวเมาส์แซบสาเหตุ อีโกนู ไม่มาช่วยทีมคัดโอลิมปิกแถมมือเซตก็ต้องถอนตัว ขณะเดียวกัน นุสราต้อมคำ ได้ให้สัมภาษณ์กับรายการทางช่อง YouTube Good Day Podcast โดยบางช่วงบางตอน มือเซตระดับโลกได้เผยถึงประเด็นแผนการเล่นทีมชาติไทย เยอะที่สุดในโลก โดยกล่าวว่า สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เรามีแผนการเล่นเยอะที่สุดในโลก ส่วนทำไมถึงต้องมีแผนมากที่สุดนั้น เพราะว่านักกีฬาไทยมีรูปร่างเล็ก ถ้าเราจะเล่นบอลโครงสร้างเบสิก โค้งหน้าสูงโค้งหลังสูง สั้นหน้าเข้าเร็วเราสู้เขาไม่ได้แน่นอนนักกีฬาต้องจำแผนเยอะมาก บางครั้งก็เซตผิดเซตถูก ลืมส่งสัญญาณการเล่นบ้าง เพราะว่าการส่งสัญญาณมือของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ส่วนการส่งสัญญาณของทีมไทยอย่างเช่นเราจะส่งสัญญาณมือสี่แบบกับสี่คน เพราะตัวตีของเรามีสี่ คนก็จะส่งไม่เหมือนกันนั่นเองสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกมีดังต่อไปนี้ วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเยอรมนีพบไทย วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสหรัฐอเมริกาพบไทยวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีอิตาลีพบไทย วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโปแลนด์พบไทย วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบสโลวีเนียวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบเกาหลี วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบโคลอมเบีย ดูวอลเลย์บอลสด อย่างไรก็ตามทุกแมตช์ที่สาวไทยทำการแข่งขันสามารถหารับชมได้ทางช่อง Workpoint และ เอ ไอ เอส Play หรือสามารถกดตามลิงก์ด้านล่างได้เลย มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูวอลเลย์บอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ไทยพบเยอรมนี ชมถ่ายทอดสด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 